c a p i l a n o Suspension Bridge in North Vancouver we're bringing Grandpa and Grandma ปูคุณยาค่ะ on a tall bridge, right? y e ใช่วันนี้เรามาที่ Kapilano <c oughs> The Bridge is Vancouver oh. สะพานแขวนนะคะ <c oughs> ทุกคนนี่คือจ่ายค่า <c oughs> จอดรถนะคะไปพอพักกิน เสียบก๊าซเข้าไปแล้วจ่ายตังได้เลยนี่คือนี่คือต้องจ่ายค่าเข้านะคะได้บัตรจ่ายได้ไฮเกรนด์ป้าไฮเกรนมาแกรนมาแกรนด์คิสตินเกรนดปาจอร์ดอันนี้คือทางเข้านะคะทุกคน This walk there, I think that's the all the glass one, mm -hmm. and then the bridge. You should see, uh, watch, watch boats over. Ah! This is a very old bridge. Over 100, almost one hundred and twenty years. พันเลเวคือ120ยย่สิบปีตะเกียมอนะคะอุปกรณ์รองเท้าสลิงอยู่นี่นะคะ,ะ,ค,ะความเกาแก่ พแก้วกาแฟแก้วชานะคะรูปภาพเก่าแก่ของชนเผ่าอินเดียนะคะอินเดียแดงค่ะอินเดียนั่นเอง สัญญาล์อินเดียนนะคะแบบ this this word what อ i ทอรุ่โ,รโ,รโพธทอรุ่โพธิ์โอยดู oh, <yeah. S 1> the waterfall ้ะมีน้ำตกด้วยนะคะอยู่ตรงนู้เห็นไหมเห็นไหมลูกอันนั้นคือสะพานนะคะที่เราจะไปเดินกัน at the bridge you see you นี่อยู่ท่านนี้นะคะสะพานอันนี้มีคอฟฟี่ช็อปมีของซื้อของตรงนี้ oh. Oh. จะไปกันตรงสะพานแล้วนะคะสะพานแขวนเบลล่าอย่า h a

ลเะคิดว่ามาตอนคืนจะสวยนะคะทุกคนดูมีไฟด้วยตกแต่งไม่สวยงานจะนะคะอันนั้นคือไฟน้ำตกนะคะนี่คือวิถีชีวิตของสัตว์ ป่าที่นี่นะคะทุกคนนี่ก็จะมีมดมีทา่าม,มีนะะี่ค่ะนกอินซีนีน่ม่ี่คือแมลงสัตว์ต่างๆของที่นี่นะคะก็จะ,ะมีแบบนี้นะคะมีนกเปดด้วยมีกบอันนี้อะไรไม่รู้นะจ๊ะอันนี้คือ <Wow. S 2> สลิงลวดนะคะความหนาของมันนะคะจะรับน้ำหนัก oh. ของสะพานนะคะน mm ี hmm. ่นคะคะ <Nice. S 1> สะพานสะพานแขวนอยู่กับต้นไม้นะคะหนุนติดกับต้นไม้ mm hmm. ทางยา,าไปค่ะ รอบๆนะคะเหมือนบ้านต้นไม้นะคะ like tree house อันนี้คือทางขึ้นนะคะ <laughs> นะคะ entrance in here this way ไปเบลล่าไป you go first ต้นไม้นะคะทุกคนต้นไม้ใหญ่มากเลยแฮร์ริดเบรม่ารอยอยู่ข้างหน้านะคะเขาไม่มานี่คือเกมนะคะ Okay guys, so what is the temperature today? Oh my god. <laughs> 10. It is Old weather station. Where? Right here. Oh, this, yeah. <laughs> yeah, this is how they used to tell the temperature and okay. the wind speed. So here's mm. your temperature here. Mm. So it looks like. No, three, 3 degrees. degrees. I think that might be something about pressure. That's a pressure. Oh, okay. But yeah, one of these must be for. It's about six. Now, zero is there. Okay. Good đang ở You go first, Nana. <laughs> <laughs> Keep first. <laughs> Bye guys. Don't shake, okay? Oh, look at Bella. Oh ho me. <laughs> รอบๆนะคะทุกคนความสูงนะคะนี่ดว้า ทำไมลกูกมาทำไมไปไปต่อจ้าไม่กลัวเลยเหรอพี่เบนแม่มอข้างล่างไม่ได้เลยนะไม่กลัวเดินละบายเป็นมายืนเสื้อฟ้าอยู่ตรงนู้นนะคะ กลับนะคะโยกเยก,กนาดูเลยโอ๊ยตย่ตยตๆไตตโอ้ย oh my god โยกเยก,กนี่นะคะมีคายักด้วยโอ๊ยโอ๊ยโอย,โอยโจะล้มจะล้มแล้วไปแล้ว เวลาเก่งนะนี่ไม่ต้องจับมือเลยอะ่ะโอ้ยตายตายต,ายตายระวังล้มนะลูกจับจับขอบไว้นะคะโอ้ยน้ำมีคนขายขายยาเยอะเลยดูนะคะน้ําเชี่ยวมากนะนะคะ ไอ้เบบี้โอ้โหโอ้ my god ยะฮ่าฮาฮ่าฮ่าแกรี่โคลเนี่ยอันนี้สายวอล์กนะคะ What is this t r i Trip w a l ไฮก้าส์ไฮสกายเลอร์ยังกะทางลงอีกนะคะี่โอ๊ย this is super scary ดูเบล่าอยู่ข้างหน้าแล้วทุกคนดูความสูง No, I thought that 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 a that that fog, that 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 the trees. Water is the trees. that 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 stand here. Oh my god! Oh my god! <laughs> แม่โบไม่ไปนะจ๊ะโอ้ยเสียวกอเสียวสวยมากโอ้โอ้เด็กๆเรียกแล้วหนูไปถึงนู่นแล้วพี่เบนว้าวสวยมากทุกคนสวยและสูงมากตายๆๆๆดดูนะคะว้ววัตเจ้าพ่อ นู้นตรงนู้นเป็นน้ำตกนะคะดูสวยจริงๆถึงนู่นแล้วเด็กๆดูอ๋อ <laughs> มาจนอันนี้ e a u t i ค u l อันนี้คือระดับน้ำนะคะที่มันมาตรงนี้นะคะนี่เห็นไหมลอยเป็นลอยมันอันนี้คือยี่สิบห้าปีนะคะนี่อยู่ระดับนี้นะคะอันนี้คือห้าสิบปีผ่านไปนะคะอยู่ระดับนี้คะ่ะทุกคนเห็นไหมคะอืมสิบห้ายี่สิบห้าแล้วก็ห้าสิบเลยนะคะ นี่คือทางลงนะคะ <Okay. S 1> สวยมากๆ <Okay. S 1> ตอกนกลางคืนนี้จะสวยกว่านี้ <Okay. S 1> ไฟเปิดกระพริบปิ๊บปิปไปหมดนะคะ <Okay. S 1> ดูสีสันของใบไม้ก็สวยด้วยนะคะเราดูใบไม้ร่วงนะคะ <Okay. S 1> ก่อนจะถึงวินเตอร์ <Okay. S 1> ดูหนาว <is> วอเตอร์เวลนะคะ okay. อันนี้ร้านกาแฟนะคะกาแฟรัะอาหารนะคะมีของที่ระลึกด้วยนะคะ ลึกนะคะอาหารแปรรูปนะคะโอเคเมเปิลเซลล์นะคะกินกับแพนเค้กนั่นเองนะเจ้าจากต้นเมเปิลนะคะมีวายมีขนมช็อกโกแลตด้วยอน่ากินจังเลยเมลาชอบอะไร มีของฝากนะคะเคส It's sugar. t e r e s salt in t h e r too. l what do you got? Don't touch, okay? Oh jelly. มีเสื้อผ้าขายด้วยนะคะ นี่คือเสื้อผ้านะคะดึงด oh, mm, cool. hey, oh, mm ้วยเป็นแ l บเลยโอ้นั่นคือวิลโนี่ทองแท้นะคะทุกคนเห็นไหมนอยู่ข้างในราคา นายเทดอลลาร์โกโกวิโกโบนี่คือเครื่องประดับนะคะ mm hmm. เมเปิลรีฟนี่ราคาหนึ่นะคะ100ร้อยดอลลาร์้อยกว่าอัพทุกใบนะคะ นกกระตาด้วยนะคะติดคับมาก You got a car against? Okay. Are going now. Say bye ันนี้กลับก่อนแล้วนะคะเบียโกนาวเดดบายบายสวัสดีคบายบาย everyone see you next time we are having fun today